เรามาฟัง Like That ไปพร้อมๆกันนะคะ อุ้ยตื่นเต้น
I see that look upon your face, something my mind cannot erase.
ลุคผู้บริหารมาก
Then
CEO
เหมือนลูกที่เอาเสื้อผ้าแม่มาใส่
Oversize เหรอ
ขโมยสูทแม่คุณแม่มาใส่
ชื่อออฟฟิศคุณแม่
Standards and I do too. 'Cause all those girls know what you need. But I know the way to make sure you never leave. If I come close, baby, would you like that? If I give some, would you give it
มึงทุกคนดูโตขึ้นเหมือนแบบหนึ่งอาทิตย์คืออายุบวกขึ้นแบบ2 ปีอะ
ก็ทำงานแล้วไง
มึงโตมากเลยอะเพิ่งเดย์เองอะนี่
ฉัน
ฉันเป็นพาริตาเท่านั้น
Baby, would you like that? Baby, would you like that?
It's like that, like that. How you running right back? Now you're on the right track, Queen Ace. I be thinking way too much, I need to let it go. You be running through my mind, I'ma let it show.
เอ อ
Ain't nobody stepping up to me, saying nothing when I calling it be running out of I will never frontin', yeah, we done it, but it's nothing
ไปค่ะพี่ต้นหอมสกิตลา
โก
ถูกนี่แหละจี๊ดนี่นี
นี่ นี่
่ยายเปียก
อุ้ยสวยอ่ะเออเมื่อกี้
สวยนะเห็นไหม
จริง
ปล่อยผมแล้วคือแบบ
เออปล่อยผมแล้วดีอะผมตรงอะชิกิต้าน้อยอะฉันเป็นชิกิต้าก็ได้เอาใหม่เปลี่ยนใหม่
สวยเลย เอา
เฮ้ยแก
ใครสวยไปเลยเหรอ
จะเป็นใครกันแน่เนี่ย
เออแต่ก็ยังยืนยันว่าชีคือดึงสายตามากชิกิต้า
นี่ ปล่อยผมแล้วสวยจริง
แล้วใดตรงอ่ะเป็น feel แบบเด่นเลยอ่ะ
เออ
แต่ลุคนี้เหมือนขโมยเนี่ยยายรามีเหมือนขโมยชุดคุณแม่มาใส่อ่ะแล้ววันจันทร์คุณแม่จะไปทำงานไงนี่
จะไปทำอะไรคุณแม่ไงปิดเทอมนี่
นี่ฉัน
ผมประมาณ7 โล
แต่ว่าพาริตาเวลามัดมัดอันเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะมัดจุกเออแล้วแบบหวานอ่ะ
ครึ่งหัวเหรอ ไปคุณลูกไป
สวยว่ะชีต้า
นั่นไปครองพื้นที่ไปเลย
นี่ดีออทำไมไม่ทาลิปอิดของพี่นัทล่ะ
ก็จริง
เออ
เอ
โอ
อ้
ย
ตัว ค่ะ
Baby, would you like that? Baby, would you like that?
แล้วทำไมมาสาย ทำไมมาสาย เขาเข้าเรียนกัน8 โมงลูกหนูมา9
เพิ่งลง
โมงแล้วหนูเดินเข้ามาแล้วหนูนั่งสวยเลยได้ยังไง
เพิ่งลงเอาผาดมาค่ะแป๊บหนึ่ง
หนูเขาเรียกกันไปครึ่งคลาสแล้วทำไมหนูเพิ่งมาเรียนคะ
หนูเพิ่งลงเอาผาดมาค่ะหนูเพิ่งเดินมาค่ะ
ทำไมมาเรียนสาย
ตัวแม่
แล้วเหมือนจริงแล้วเหมือนห้องนักเรียนอ่ะแล้วชุดเชิ้ตอ่ะ
เหมือนจริง เหมือนแบบว่าเหมือนแบบยายตัวแม่มันมั่นแล้วมาสายแล้วแบบเชิดแล้ว
เดินมา
อยู่แล้ว
เรียน8 โมงก็เรียนไปเถอะเธอได้มา9 โมง
ทำไมล่ะแต่ว่าจริงๆต้องเข้ามาอย่างไรรู้ไหม อุ้ยค่ะ
พี่ค่ะ
อาจารย์ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะพอดีหนูไดผมอยู่ค่ะ
ขอโทษค่ะ รถติดอะไรว่าเออว่ากันไป
อยากให้
ต้องเชิด
อยากให้พาริตาเปลี่ยนใหม่อ่ะไม่ต้องเดินเชิดเข้ามาถ้ากำกับเฮ้ยขอโทษขอโทษ
ขอโทษภาษาเกาหลีว่าอะไรนะ
ขอโทษเราไปฉี่มาเรา
เออมีอันเฮมีอัน
แบบไปฉี่มาเราไปฉี่มา โถนั่งกันตั้งนานแล้ว
ให้มันแบบว่าเป็นลูกคุณ
อุ้ยชอบอะขอดูอีกรอบได้ปะ
ได้จ้ะ
มันเป็นธรรมเนียมของการของช่องเราอยู่แล้วดู
อะไรกันมาเซอร์เดอร์ไรเด
เรียบอะไรนะเรียบแต่มากน้อยแต่เออน้อยแต่มาก
จะได้ น้อยแต่มากเรียบแต่โก
เรียบแต่โกโอ้โหบางกอก
แต่เพลงมันโจเนาะเพลงมันเลิศเพลงมันแบบอยากเต้นตาม
เพลงมันโจเพลงมันเลิศนะเพลงมันแบบยั่วแย้วอ่ะ
จริง
เออ นั่น คอยดูนะชีกำลังบิว
อืม แต่ว่าชุดเด็กไทยคือเด่นมากนะ ความแบบ โทนขาวมันเยอะกว่าในลุคเนี่ย
Might have to start to walk
อู้
กี่แวบก็พี่ต้นหอมเวอร์ชั่นสวยตอนเนี้ย
ไม้หัวขัดใหญ่มาก
ว้ายหัวเข็มขัดหรือโทรศัพท์นะลูก
ใหญ่มากเท่าไอโฟน
But I know the way to make sure you never leave.
เออเพลงมันโจจริงนะ
Baby, would you like that? If I give some, would you give it right back? If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that?
ฉันเหมือนได้เห็นป้าบอมได้กลับมาเต้นอีกครั้งนะพอดูพาริต้า
เนี่ยเออ
มันแบบ มันคือป้าบอมสมัยแบบเดบิวต์อะ
ฉันอยากทำผมแบบผลิตา
It's like that, like that. How you running right back? No, you're on the right track. Queen Ace. I be thinking way too much, I need to let it go. You be running through my mind, I'ma let it show.
Ain't nobody stepping up to me, saying nothing when I calling you be running out of I will never frontin', yeah, we on it, but we starting on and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  to the top, baby boy, we be rolling. 'Cause all those girls know what you
เออ
เดินซิกแซกซิกแซก
นี่ มึง
อันเนี้ยสวยเมื่อกี้สวยมาก
สวยเนอะซีนเมื่อกี้
If I come close, baby, would you like that? If I give some, would you give it right back? If I show you that I know where it's at, baby, would you like that?
แต่ทุกคนดูโตขึ้นแบบ
ใช่
แบบก้าวกระโดดอะ
ด้วย
Make it feel way better than in
คอสด้วยลุคด้วย costume ด้วยไหม
costume ด้วย inner ด้วยอะ
ก็จริง เพราะปกติเห็นจะใส่แบบชุดแบบเด็ก high school ไง
เออ ชีกีตาร์แม่งสวยว่ะ แต้มจองเป็นใคร พี่เป็นพาริตาแล้ว
เอ้า
เอา
ฉันเป็นพาริตา
อะไรล่ะ
เนี่ยฉัน
หลังๆหลังๆได้ยืน center บ่อยเดี๋ยวพาริตา
จริง
If I come close, baby, would you like that? If I give some, would you give it right back? If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that?
ไป
ไปโยะโยะ
นี่ที่บอกเขาว่ายืนยาว
ยืนยาวนี่
ยืนไปเลยยืนอีกเอาอีก ตอนสุดท้ายเป็นของฉัน
If I come close, baby, would you like that? If I give some, would you give it
เริ่มอินกันแล้วนะคะ เริ่มถือลิปดีออกันแล้วนะคะ
Baby, would you like that?
ซีนนี้ดีมากเลยอ่ะอีซีนเนี้ยชุดขาวเรียงกันแล้วแบบ
จริง
ดัดฤาษีดัดตนกันอะแล้วทุกคนแบบแย่งกันแบบนี่
โซ
จบ มาถึงก็นั่งไขว่ห้างหนึ่งสองสามสี่สวยเลย
เยนี่โมโหสุดนี่โมโหสุด
จริง ยายรามีคือแบบโมโหเพื่อนสุด
เยนี่โมโหสุดรอนานละ
โลดอะ
Like that. ถูกไหม
ไปพาริตา
พาริตา
ไหนไหนลองเดินมาแล้วมานั่งแบบพาริตา
ไหนลองเดินมาเรานั่งดิ อ่ะสมมติเป็นเฟรมค้างเพื่อนๆนั่งแล้ว ไม่
แต่ในความเป็นจริงต้องเป็นอย่างนี้นะ
ไม่จริงต้องเป็นยังไง
ไม่ถ่ายแล้วเหรอครับไปฉี่มาไปฉี่มา
ถ่ายแล้วเหรอครับพี่ พลอยบอกแล้วไงว่ากึ่งซ้อมกึ่งจริงอาจกึ่งซ้อมกึ่งจริงพลอยบอกแล้วทุก
จริง
ไม่เข้าใจพลอยตรงไหน พลอยบอกแล้วใช่ไหมครับไม่นะเอาใหม่เลยนะพลอยไม่ยอมนะ
ไม่ หรือจริงๆเมื่อกี้ก็กึ่งซ้อมกึ่งจริง
กึ่งซ้อมกึ่งจริง
คือไม่รู้ตัว
พาริตาเลยเดินมาเออจริตจริงนั้นอ่ะ
ก็ ไม่ได้เอาจริงใช่ไหมฮะ
ไม่ได้สร้าง inner อะไร
ใช่
จริตจริงเดินมานั่ง
แต่เลิศนะคือเพลงอ่ะพื้นฐานเพลงอ่ะ
ดีเพลงดีเพลงดีเพลงดี
ก็ชอบอยู่แล้ว LIKE THAT อ่ะแล้วพอมี
เออ
MV พอได้เห็นท่าเต้นอ่ะ มันยิ่งโจ๊ะอ่ะ
เราจะจบแค่นี้ปะ
ก็จบ
หมดละเอ็มหมายถึงก็เป็น
หมดแล้วที่เขาปล่อยเป็นแค่
perform exclusive perform ไป
performance มาเฉยๆให้เราได้มีท่า
จะได้ไปเต้นที่ซอยสอง
อุ๊ยแต่ว่าไม่ได้มาทำนาน ล่าสุดแฟนมีตที่โตเกียวทำถึงม
เออ
อืมอืม
าก อยากดูมากที่ไทยแต่ว่าบัตรกดไม่ได้แล้วนะคะ
เมื่อไหร่นะเห็นอยู่อะ
เร็วๆเนี้ยแหละจะมา
เห็น schedule
ใช่
ที่ไทยอ่ะแต่แบบตอนแรกคิดว่าเป็นแค่คือตอนแรกอะไม่กดไอ้สมัยที่กดทันเนี่ยยังไม่กดเพราะคิดว่าคงเป็นแค่แฟนมีตแบบ
อยู่ เออ
โจมุจิมิแบบเดินเซ็นอะไรอย่างเงี้ยเออแบบแล้วก็มีคุณโอปอลเป็นพิธีกรแล้วก็สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแฟนมีตศิลปินเกาหลีทั่วไปอ่ะไหมไม่ก็ดีเจนุยไม่ก็
มาสักหนึ่ง product เหรอสักหนึ่งอย่าง เออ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 
แบมแบมเอ้ยไม่ก็พี่แบมอ่ะ
พี่แบมเออ
เออก็เลยไม่ได้กดแต่พอเห็นที่ญี่ปุ่นก็คือแบบพลาดกูพลาด
จัดเต็ม
จริงเพราะว่าจริงๆอ่ะ
ประหนึ่งคอนเสิร์ต
เห็นเพจหนึ่งอ่ะรวมมาแล้วว่าแต่ทั้งปีเนี่ยจะมีใครมาบ้างแต่ว่าเห็นชื่อเบมอนอะมานานแล้วแต่ว่ามันไม่รู้เป็นยังไงไง
มามามาเราทำถึงมากแฟนมีตอะไรทำให้เป็นเหมือนคอนเสิร์ตกูงง
เอาเหอะ
เอาเหอะอืม แต่ฉันก็ยังยืนยันว่าฉันจะเป็นพาริตา inner ฉันถูกใจ
แล้วฉันเป็นมาตั้งสองเพลงแล้วว่า
ฉันจองพาริตาตอนแรก
ฉันเป็นมาตั้งสองเพลงแล้วว่า
ฉันอยากเป็นตอนแรกฉันอยากเป็น
ชีกีตา
ชิกิต้า แต่ตอนนี้ฉันอยากเป็นพาริตาแหละ
โอ้เหรอแต่ว่าอาเธอคล้ายอาฉันพูดตรงๆไม่ได้เหมือนแต่ว่าคล้าย
แต่ฉันอยาก เหมือน ขอบคุณนะ
อืม
ไปแล้วค่ะแวะมาไม่ได้ทำพลาดไปหลายอย่างเลยทั้งสตรง stage แต่ว่าดูทุกอันก็
ใช่
ยืนยันว่า I love เสียงสดไปเลย
เออถูก
ไมรีมูฟ
อายอนคือ
ไมรีมูฟยังไงให้แบบ
ได้ยินเสียงชัดมาก
อายอนก็คือเหมือนเนี่ย
ให้มันรู้
เหมือนซัดกระทิงแดงก่อนขึ้นคอนเสิร์ตประมาณ 4
10 ขวด
ดีดผึ่งเหรอ
ขวดอะ กรี๊ด
เออ
ร้องแทบจะกรี๊ดใส่อยู่แล้วอะแบบ
แล้วท่อนอายอนมันคือแบบ Baby I'm a monster Hey yo Tokyo
ยังไงนะอายอนยังไงนะที่โตเกียว
Baby I'm a monster Hey yo Tokyo มันสนอย เนี่ยคือมันคือ feel นี้เป็นแบบนี้อะแล้วก็ดีใจแบบว่า
มึงอะเป็นอายอนได้แต้มเพราะว่ามึง
อึ้งกับเออ
energy เดียวกับอายอน
อยู่แล้ว
เวลามึงไปร้านเหล้ามึง energy
ไม่
หน้าเนออะไรอ่ะ
นี้เลย
แล้วเวลาดูอย่างพวกนี้อะ perform หรืออะไรก็ตามใช่ปะแล้วนางเล่นหน้าเก่งใช่ปะบางทีกูทำหน้าตามนะ
มา
จริง
บางทีมันจะมีหน้าดื้อไงหน้าแบบ
เออ
อย่างเงี้ยว่า
ไหนไหนหนึ่งสองสาม
แล้วฉันไปดูใน TikTok ที่เขาตัดแบบเขาตัดแต่ละคนมาทุกคนหน้าแรงหมดแล้ว
เออเออ
หน้าแรงหมด
ฉันก็ดูครบทุกคนแล้วก็
แต่ว่าคนที่หน้าแรงสุดคืออายอนยังไงคะ
อายอน
โอ้ยอย่าแซวน้อง
ไม่น้องน้องทำสวย
เอ้ยเอ็นดู
แต่
เออ
เออ
ว่าแบบทำถึงแบบ
ใช่
ยิ่งร้องสดแบบคือกรบ หมด ไปแล้วค่ะมาแล้วแค่นี้นะคะเดี๋ยวพาริต้าขออนุญาตไปเข้าคาดกับมาสายกับเพื่อน
ผลิตาเกาคอไม่ไหวนะ
เฮ้ยคันไม่
เกาดัง
เป็น feel
ไหวแล้ว
เกาดังปืดเวอร์ปืด
คืออะไรนะ
เกาคอดังฟืดอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้มึงเกาเมื่อกี้มึงเกาอย่างเงี้ยเออมึงลองเกาดิ
เกาดังอะมัน
ทำไมอ่ะ
ASMR ปะมันดังมากเออมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวพาริต้าขอไปเลเซอร์หนวด
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวพาริต้าขอไปเลเซอร์หนวดกันนะคะแล้วก็ไปฉีด fat แล้วก็
ไม่ต้องฉีดไม่ต้องฉีดแล้วค่ะแฟดได้เลยไม่เป็นไร
ไปฉีดโบท็อก อ๋อ fat อยู่แล้ว ไอ้สัส